เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวกุ้งแกะมันกุ้งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ต้องบอกว่าขั้นตอนทำตามง่ายๆ มาทำตามกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้างกุ้งให้สะอาดก่อนนะครับ เราก็จะล้างกุ้งด้วยน้ำเปล่านี่แหละ ล้างให้เขาสะอาด แต่ที่สำคัญเลย เราต้องเอาขี้กุ้งออกจากหลังเขาด้วยนะครับ เราจะใช้เป็นไม้จิ้มฟัน ค่อยๆแทงบนหลังกุ้งนะครับ ประมาณบล็อกที่สองนะครับ แทงเข้าไป แล้วค่อยๆดึงขี้กุ้งออกมานะครับ เห็นไหมมันทำง่ายมากๆ แต่ต้องช้าๆนะครับ ถ้าเราดึงแรงๆเนี่ยขี้กุ้งจะขาดกลางทางนั่นเอง เราตั้งกระทะจุดไฟนะครับ แล้วเราใส่เนยลงไป พอเนยเริ่มละลายจนหอมแล้วเนี่ย เราก็นำกุ้งใส่ลงไปครับผม เราก็ค่อยๆย่างกุ้งกับเนยนะครับ ให้สุกทั้งสองด้านจนรู้สึกว่ากลิ่นเนยกับกลิ่นกุ้งเนี่ยหอมอบอวลทั่วบ้านแล้ว เรานำกุ้งนะครับผมมาพักให้เขาเย็น และได้เวลาที่เราจะแกะกุ้งนะครับ เราใช้มือเนี่ยแหละ ค่อยๆแกะกุ้งนะครับ บรรจงแกะช้าๆ แล้วแบบเนื้อกุ้งสีส้มน่ากินสุดๆ แต่ว่าวันนี้เมนูของเราคือ ข้าวกุ้งแกะมันกุ้งนะครับ เราก็จะมาเตรียมมันกุ้งด้วย มันกุ้งของเราวันนี้เราจะใช้เป็นมันกุ้งเสวยนะครับ แล้วก็ใส่มันกุ้งลงไป ใส่ไข่ไก่ ใส่น้ำปลา และก็ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยครับผม แล้วก็ตีให้เข้ากัน และเราจุดไฟนะครับ เราจะใช้กระทะที่เราย่างกุ้งเนี่ยแหละ เทมันกุ้งลงไปครับผม ค่อยๆคนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เห็นไหมว่าจากน้ำใสๆนะครับ เริ่มกลายเป็นเนื้อข้นๆ เพราะว่ามีไข่จับตัวนั่นเอง ตอนนี้คือกลิ่นมันกุ้งหอมมากๆ ทุกคนอดใจอีกแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้มันกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำผักกาดหอมแล้วก็พริกเนี่ยมาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วเรานำพริกมาหั่น เราก็วางผักกาดหอมจัดจานนะครับ แล้วเราก็ตักข้าวสวยร้อนๆเนี่ยใส่ลงไป พร้อมกินและเรานำกุ้งนะครับใส่ลงไปตักมันกุ้งนะครับใส่ลงไปเรานำพริกที่เราหั่นไว้นะครับมาตกแต่งแล้วแบบหน้าตาน่ากินมากแน่นอนว่าข้าวกุ้งแกะมันกุ้งก็ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใครใช้สูตรในเน็ตหรือว่าทำเองก็ได้นะครับแต่ว่าผมซื้อกินไวกว่าเทน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแล้วก็นำพริกที่เราหั่นเนี่ยใส่ไปเล็กน้อย เรียบร้อยครับผมกับเมนูข้าวกุ้งแกะมันกุ้งน่ากินสุดๆตักเข้าปากนะครับแล้วชิมอืมเนื้อกุ้งเด้งหวานหอมอร่อยมากนี่นะครับเนื้อกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มันกุ้งนะครับ อืม อืม อันนี้คือคำที่ข้าวสวยคลุกมันกุ้งเยอะมากๆนะครับ อืม อร่อยอ่ะ ผมอยากให้ดูคำนี้นะแบบมันกุ้งเยอะมากๆแล้วก็กินกับกุ้งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเน้นๆ พร้อมนะ อืม อืม เข้มข้นสุดๆจัดไปน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ต้องบอกว่าเป็นข้าวกุ้งแกะธรรมดาได้ไหมได้แต่พอมันมีมันกุ้งเสวยที่เราไปตีกับไข่ ใส่น้ำเปล่าใส่น้ำปลาแล้วก็ผัดจนแบบเนื้อเขาสวยเนี่ย พอมันกินคู่กันอ่ะ มันอร่อยและลงตัวมากๆอันนี้อยากให้ลองทำตามเลยสูตรมันง่ายมากๆแล้วก็วัตถุดิบน้อยสุดๆที่สำคัญเลยนะเบ็ดเสร็จเลยอร่อย ถ้าใครชอบกินกุ้งอะผมว่าน่าจะชอบนะ เพราะว่าขนาดผมที่แบบ ไม่ได้กินกุ้งบ่อยอ่ะอันเนี้ยคือเมนูที่ลงตัวแล้วเข้มข้นถูกใจที่สุดละ อืม